สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการสาธิตเครื่องย่อยอเนกประสงค์ของบริษัท ทู อี นะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากว่า ยี่สิบห้า ปี เป็นผู้ผลิตเครื่องย่อยกิ่งไม้เพื่อการทำปุ๋ยอินทรีย์เจ้าแรกๆของประเทศไทย ซึ่งถือว่าดีที่สุดของวงการนะครับ รุ่นที่ได้เห็นขณะนี้ เราเรียกว่ารุ่น สอง อี เอ็ม เอช นะครับ รุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงล่าสุดนะเมื่อต้นปี หกห้า ที่ผ่านมานี่เอง โดยมีขนาดจานสับที่โตขึ้น ใบมีดที่ยาวขึ้น ปากใส่วัสดุ ทั้งสองอันทั้งด้านหน้าและด้านบนนะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อการทำงานที่คล่องตัวขึ้น ระบบทำงานด้วยระหว่าง disc และ hammer mill และ hammer mill นะครับทำงานร่วมกัน อันนี้เป็นสิทธิบัตรของเราโดยตรงนะครับ การทำงานก็คือว่าจานสับจะสับก่อน แล้วก็วัสดุจะหลุดเข้าไปภายในเจอระบบ hammer mill นะครับ ตีป่นละเอียดละเอียดแค่ไหนขึ้นกับรูตะแกรงนะครับสำหรับรูปลักษณ์ภายนอก ก็เท่าที่เห็นนะเป็นสามล้อนะครับ รูปทรงขนาดกระทัดรัดไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ขนาดล้อ สิบสี่ นิ้วนะครับนะเครื่องต้นกำลังก็เป็นเครื่องยนต์ ฮอนด้านะครับ ขนาด สิบสาม แรงม้านะครับ หรือท่านจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สิบ แรง ไฟ สาม phase ก็ได้นะครับ ระบบนี้สามารถย่อยให้ละเอียดได้จนขนาดละเอียดจนเป็นลำเลยก็ได้ขึ้นกับรูตะแกรงและก็ชนิดของวัสดุนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นน้องนะครับ รุ่นน้องของรุ่น สอง อี เอ็ม เอช หนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นเรือธงเรานะครับ แต่คุณภาพไม่ได้ด้อยไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยนะครับ ความสามารถต้องบอกว่ากว้างขวางจริง สามารถย่อยไม้โตได้ถึง สี่ นิ้ว ก้านปาล์มทลายปาล์มไม้ไผ่ก้านมะพร้าวลูกมะพร้าวนะครับ สับต้นกล้วยนะครับ สับกระดูกหมูนะครับ บดเม็ดถั่วเม็ดข้าวโพดนะให้ละเอียดเป็นลำนะครับอ่านอกนั้นยังตีขวดแก้วนะครับ ให้ละเอียดเป็นทรายได้นะ โดยไม่บาดมือนะครับทำให้ลดภาระในเรื่องการเก็บขยะไปในตัวด้วยนะฮะมหาศาล นอกนี้ยังตีดินเพื่อการทำปุ๋ยอินทรีย์และทำอิฐประสานด้วย เรามาชมทำเรามาชมการสาธิตกันเลยนะครับอ่าครับสาธิตเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดเครื่องนะ อันนี้เป็น Honda สิบสาม แรงนะครับ เตรียมไม้มาเลยนะครับ หายเดี๋ยวมาวัดด้วย นี่เราติดเครื่องแล้วเราก็จะตึงสายพานนะครับ อ่าครับ โอ้ อัน อันนี้มันสี่นิ้วกว่าแล้วนะครับอ่าก็ไม่เป็นไรครับเราจะย่อยให้ดูนะครับ ยิงออกท่อ ครับถ้าถ้าท่อนใหญ่เนี่ยมันเร็วนะถ้าจะยิงออกท่อแต่ท่อนเล็กอ่ะ เรายิงลงล่างก็ได้ ละเอียดนะครับ อ่าละเอียดมาก มีเหรียญไหมเหรียญเทียบหน่อย ครับเราเราเทียบกับเหรียญนะครับ อ่าเล็กกว่าเลยนะครับ เล็กกว่าเหรียญ ต่อไปก้านปาล์มนะลองก้านปาล์มไม่ต้องวัดใส่เลย ละเอียดมากนะครับอ่า ไม้ไผ่ ยังไม่ไหวเลย เอาลงล่างก็ได้นะปิดประตู ปิดประตูปิดประตู เอา อะไรมะพร้าว ใส่ลงล่างเลย เอาเลย นี่อะไรมะพร้าวนะครับ ละเอียดมาก ละเอียดนะ ต่อไปเป็นลูกมะพร้าวฮะลูกมะพร้าว มะพร้าวใส่เลย เอาลูกมะพร้าวนะครับ ทั้งลูกนะ อ่า โอเค ต่อไป เอาฟางฟาง ต่อไปเราจะย่อยฟางให้ดูนะครับ เราเราบดลงตะแกรงข้างล่างเลยนะครับ ปลาทอด ฟางแห้งไม่มีมาฟางแห้ง เอาลงล่างอันนี้ลงล่าง อ่า จะย่อย เปลือกทุเรียนนะครับ อ่าย่อยลงล่าง เรียบร้อยนะครับ กาบมะพร้าว กาบมะพร้าวแห้ง ไม่ได้ดูกาบมะพร้าวนะครับเดี๋ยวกาบมะพร้าวเราจะทำได้สามแบบ คือ ย่อยเป็นขุย แยกเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ยิงออกเป็นชิ้นๆ ใส่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ให้ใส่ที่ใส่ที่ก่อน อ่ะเราจะเราจะย่อยละเอียดนะครับใส่ด้านหน้านะครับ เฮ้ยฟังเสียงหน่อย ฟังเสียงหน่อย นะครับขุยกับเส้นใยขาดรวมกันเลยนะครับ ทีนี้เราจะลงแยกเส้นใหญ่นะครับเราจะใส่ด้านบนนะครับ ใส่ด้านบนแล้วพ้นออกข้าง นะครับเราจะแยกเส้นใหญ่ เราจะเปลือกใส่ด้านบนนะครับ แต่ขุยจะลงด้านล่าง เส้นใหญ่แล้วเหรอ อันนี้อันนี้เส้นใหญ่จะยิงออกประตูข้างนะครับเส้นใหญ่ ไปแล้ว เส้นใหญ่ไป เอา ใส่ประตูข้างแล้วใส่ตรงนี้แล้วจะหั่นเป็นท่อนๆออกข้าง ใส่ตรงนี้พ้นออกข้าง จับมะพร้าวดิจับมะพร้าว ตอนนี้เราจะหั่นจับมะพร้าวให้มันหยาบๆนะครับ อ่าเราใส่ปากหน้า ใส่ปากหน้าแล้วยิงออกประตูประตูข้างเลยนะครับ อ่าจะเราจะได้ชิ้นหยาบๆนะครับ โอเค อ่าต่อไปเราจะย่อยทลายปาล์มนะครับ เราจะใส่ปากหน้าแล้วยิงออกประตูข้างอ่า นะครับ ครับ อ่าจะยิงออกนี่นะครับทลายปาล์มย่อยแบบง่ายๆเลยนะครับ อะไรที่มันเปียกและมีเส้นใยนะครับเราต้องยิงออกประตูข้างอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะย่อยกระดาษถ้ากระดาษไม่ชุ่มน้ำมันก็จะมันก็จะฟุ้งในละอองหน่อยแต่ว่าถ้าชุ่มน้ำก็จะสบาย อ่า ละเอียดเรียบร้อยนะครับ กระดาษก็กลายเป็นย่อยเศษกระดาษ อ่าที่ต้องการทำลาย หยิบน้อยๆทีละครึ่ง ให้ลงล่างเลยดีกว่าเออใส่ลงไป อ่า โอเคนะครับกระดาษก็สบายเลยนะครับ อาจจะย่อยอะไรก็ได้ นะตอนนี้เราจะเปลี่ยนวัสดุนะครับที่ว่าใครๆกลัวกันนะครับเราจะทำการย่อยกระดูกหมูให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเอากระดาษรองอ่า อันนี้กระดูกหมูนะครับ กระดูกหมูที่ใครๆกลัวกันนะครับเดี๋ยวเราจะย่อยให้ดูนะครับ ค่อยๆใส่ทีละแท่งเลยเปิดฝาก่อนเปิดฝาก่อน ไปเลย เปิดไปเลย อ้าวกระดูกหมูผสมเศษกระดาษ เมื่อกี้มันมีเศษกระดาษค้างอยู่ ใส่หมดหมดกวาดกวาดออกมาที่ ครับ กระดูกหมูละเอียดแล้วนะครับเนี่ยกลายเป็นกระดูกหมูป่นไปแล้ว สามารถเอาไป เลี้ยงปลา นะไปทำอาหารสัตว์ได้นะครับ เดี๋ยวเราล้างท่อก่อน อ่าครับ อันนี้นะครับ ขั้นตอนต่อ การสาธิตต่อไปนะเดี๋ยวเราจะย่อยละเอียดนะครับ เราจะต้อง หยุดเครื่อง เพื่อเปลี่ยนรูตะแกรงนะครับ โอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนตะแกรงเล็กใส่แล้วนะครับ เราจะเริ่มบดละเอียดนะครับ เริ่มแรกเราจะ เอาเม็ดข้าวโพดเม็ดข้าวโพดนะครับ ใส่ด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงล่างเดี๋ยวเอากระดาษมาลองก่อน แล้วจะอะไรลงอ่า กระดาษมาลองปากอ่าครับ เดี๋ยวของมันจะเสีย อ่าครับเทใส่เลยครับ โอ้ไหลลงอย่างรวดเร็วเลย อ่าเห็นไหมไม่ปิดเพราะไม่ปิดปากข้างก็ออกข้างด้วยอ้าว ไปกันใหญ่เลย ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ เออไม่ปิดปากข้าง ไม่เป็นไรครับอะไรที่อะไรที่ลงตะแกรงก็จะเป็นอย่างนี้ไปอ่าละเอียดมากละเอียดมากนะครับ เอาไปทำอาหารไก่อะไรได้เลยนะ ปิดปากข้างยังครับ ออกมามันไม่ปิดปากข้างก็ยิงออกข้างนี้เลยนะครับ ไอ้ประตูข้างเนี่ยเราต้องปิดนะครับ อันนี้เป็นความผิดพลาดนะครับ เวลาจะย่อยลงล่างเนี่ยประตูข้างต้องปิดนะครับอ่า เดี๋ยวต่อไปเลยนะครับ เอาข้าวเปลือกนะ ต่อไปนี้เราจะย่อยข้าวเปลือกนะครับ อ่า เอาข้าวเปลือก อะไรครับ ข้าวเปลือก ใส่บน อ่าครับผม คุยนะครับ อ่า เป็นลำไปแล้วนะครับลำผสมข้าวเลยนะครับ อันนี้ว่าถ้าเราเป็นเกษตรกรนะ เราไม่ต้องไปซื้อลำซื้อข้าวลงสีนะครับ เรามีข้าวเปลือกเนี่ยเราย่อยเองเลยนะครับ อ่า ข้าวเปลือกกลายเป็นลำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันหมดลงมานะ หมดแล้วยังหมดแล้วยัง อ่านี่นะครับ ละเอียดแล้วนะครับลำ ผสมข้าว นะ เอาลากออกมาเลย ครับ เดี๋ยวเราจะย่อยนี่แล้วนะครับ เราจะย่อยขวดแก้วนะครับขวดแก้ว ขวดเบียร์ขวด เอ็มร้อยอะไรต่างๆนะครับ เอามาเลยครับขวดขวด เราก็เทใส่ปากบนเหมือนเดิมนะครับ ขอดูหน่อยนะครับนี่นะ ขวดแก้วขวดเบียร์นะเยอะเลยนะครับ เอาเดี๋ยวเอาเลย เทใส่เทใส่เทใส่ อ่าพุ่งเป็นทรายเลยนะครับเนี่ย เทเลยเทเลย อ่า อ่าไม่ต้องไปกลัวนะครับ โอ้ครับ แม่ ไปลงสีเลยนะครับเนี่ย เหมือนเหมือนกับทรายเลยนะครับ อ่าเหมือนทรายก่อสร้างเลยนะ อ่าตลบอบอวนไปเลย นะ เรามาดูกันนะครับเอ่อผลในการย่อยทราย นะ ไม่มีบาดมือเลยนะครับเป็นทรายเลยนะครับไม่มีบาดมือนะละเอียดมาก เอาออกมาครับ นี่เลยนะครับ ทรายดีๆนี่เอง อ่าไม่มีบาดมือนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราทดสอบการย่อยละเอียดนะครับ จะเรียนให้ฟังนี่นะครับว่าเราอยากจะย่อยต้นกล้วยหรือผักตบชวาที่เป็นพืชฉ่ำน้ำเนี่ยนะฮะ เราเราพยายามใส่ตะแกรงละเอียดนะครับ อ่าใส่ตะแกรงละเอียดแล้วยิงออกปากข้างนะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะครับ ครับจะออกเหลือไม่เหลือเลยนะครับออกง่ายนะครับ ครับ อ่า ไปป่ะ นะครับ จะดูนะครับ ออกอย่างดีเลยนะครับ อ่าละเอียดเลยนะครับ ให้เราใส่ตะแกรงละเอียดนะครับ ทีนี้เราจะมาลองย่อยผักตบชวานะครับเราก็ใส่ปากนี่เหมือนเดิมเอาใส่เลยครับ เพราะว่าตะแกรงละเอียดเนี่ยมันจะไม่ติดตะแกรงนะครับมันจะพ่นออกล่างออกข้างหมดเลย แต่ตะแกรงรูหยาบเนี่ยเส้นใยมันจะไปติดตะแกรงนะครับ อ่านี่ก็เป็นต้นกล้วย ผักตบชวาพืชฉ่ำน้ำทั้งหลายนะครับ หรือแม้กระทั่งทลายปาล์มนะเราใช้วิธีนี้เลยนะครับ ออกหมดเลยนะครับเนี่ยอ่าไม่มีติด ไม่ต้องกลัวติดตะแกรงนะครับ เท่าไหร่ก็ออกหมดนะ สวยงามนะ ครับออกสวยงาม เอาแย่ๆหน่อย ไม่ไม่ผักตบใส่ผักตบใส่ เออแย่ไปเออไม้ใหญ่แย่ เออ นะครับมันออกสวยนะออกเร็วนะ ครับ ออกมาไม่เหลือนะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับเนี่ยออกมาหมดเลยนะครับ นะครับ โอเคครับ ก็จบการสาธิตแล้วนะครับเอาไม้ใหญ่ล้างท่อหน่อย ล้างท่อทำความสะอาดหน่อยไม่ต้องไม่ต้องเอามือไปล้วงนะครับเสียเวลา ครับยิงออกเลยอ่า นะครับอ่า มันจะล้างตะแกรงสะอาดเองเรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคนะครับ เเราก็ชมการสาธิตมานานพอสมควรนะหลายอย่างเหลือเกินนะครับจริงๆยังมีวัสดุอีกหลายชนิด ที่เรายังไม่ได้ทำการสาธิต แม้กระทั่งวัสดุทางอุตสาหกรรมเช่นพวกโฟมแผงวงจรไฟฟ้าอีกมากมายนะครับที่ลูกค้านำมา เอาเครื่องเราไปประยุกต์ในการใช้งานนะครับ เรียกว่าแทบทุกชนิดนะสามารถย่อยได้ ยกเว้นโลหะและก็ยางรถยนต์นะครับ จะเห็นว่าเครื่อง เอ่อเครื่องจักรของ ทู อี นะครับ มีคุณภาพที่สุดยอดจริงๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย แต่คุณภาพเราระดับโลกนะครับ ผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัยนะครับ อ่าเราใช้ทั้ง laser cut หุ่นยนต์ ซี เอ็น ซี อะไรต่างๆนะครับการทำสีเนี่ย เราก็ยิงยิงโลหะด้วยเม็ดเหล็กนะ แล้วก็พ่นสีฝุ่นนะครับ อบความร้อนสองร้อยองศานะครับ ทำให้สีทนทานหลายปีนะครับ อ่า อะไรเรามีพร้อมบริการนะครับ ก็ช่วยกันอุดหนุนสินค้าไทยนะครับเงินตาไม่รั่วไหลนะคนไทยมีงานทำนะครับ สวัสดีนะครับ